ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ 3 ชุดนะครับ ระหว่างชุดที่ 1 ครับ แล้วก็ชุดที่ 2 ครับ แล้วก็ชุดที่ 3 ครับ จะมีไพ่เลือก 3 ชุดนะครับ ระหว่าง 1 2 3 ลองเลือกดูนะครับ ว่าจะเอาไพ่ ชุดที่ไหนนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับก็ เปิดได้เลยนะครับ โอเค ชุดที่ 1 เป็นยังไงบ้างครับ ก็เปิดนะครับ ชุดที่ 1 เป็นยังไงบ้าง ชุดที่ 1 นะครับไพ่ของคนเกิดวัน ไพ่ชุดที่1นะครับ โดยรวมนะ ดวงช่วงนี้นะครับ ค่อนข้างไปได้สวยแล้วก็ work มากนะครับ จะมีข่าวดีเรื่องหน้าที่การงานใหม่ๆนะครับ ขอเพียงแค่ระวังตัว balance ภาพลักษณ์ดี แล้วก็ทำตัวให้น่าเอ็นดูต่อผู้ใหญ่ การงานเงินและหลายด้านจะก้าวหน้าครับ โดยรวมถือว่าดีมากครับ ขอให้ภาพลักษณ์ดี วางตัวให้ balance แล้วก็ทำตัวให้น่าของใหญ่ครับ โดยรวมก็ถือว่า work มากนะครับ ถ้าทำตามนี้ได้ ก็ดีมากๆครับ โอเค มาสำหรับดวงชะตาประจำ วันนี้ของคนชุดที่ ของคนเปิดไพ่ชุดที่2นะครับ ดวงเป็นยังไงบ้าง ก็ถือว่า work เช่นเดียวกันนะครับ และไปได้สวยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยาก work มากๆอย่างแรกคุณต้องแบบ มีไฟในการทำงานนิดนึงนะครับ อย่างแรกคุณต้องมีไฟในการทำงาน อย่างสองคุณต้องมี mindset ที่เป็นบวก แล้วก็คิดบวก แล้วก็ใส่งาน fighting ให้สุดหน่อยครับ โดยรวม ถ้า fighting ได้จะดีมากครับ โดยรวมเขาถือว่า work มาก ขอให้คุณมีไฟในการทำงาน mindset บวก แล้วก็ขยันหน่อยครับ แล้วจะไปได้สวย work มากนะครับ ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับดวงชะตาประจำวันนี้ของคน เปิดไพ่ชุดที่3นะครับชุดที่2ครับ มาที่ดวงของคนเกิดไพ่ชุดที่3นะครับที่เลือกชุดที่3เป็นยังไงบ้างครับ โอเค ดวงเป็นยังไงบ้างครับ ช่วงนี้นะครับ ค่อนข้างไปได้สวยแล้วก็โอเคอยู่นะครับ แต่ช่วงนี้ความรัก drop นิดนึง อาจจะว่าช่วงนี้นะครับ ความรักก็พอไปได้นะครับ แต่อาจจะชืดหน่อยนะของดวงชะตาของคนเปิดไพ่ชุดที่3นะครับ ที่เลือกไพ่ชุดที่3เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ทุกอย่างดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ทำอะไรอย่าตึงเกินไปนะครับ แล้วก็ทำตัวให้ flow หน่อยแล้วเช็คแต่เป้าหมายนะครับ หลายๆด้านจะดีขึ้นโดยรวมก็ถือว่าดีมากครับ แต่ช่วงนี้ขอทำตึงเกินไปหน่อย แต่รวมก็ work อยู่เหมือนกันนะครับ ก็อย่าตึงมาก แล้วก็ทำตัวให้ flow แล้วก็ชัดเจนเป้าหมาย แล้วก็จะ work เหมือนกันครับ ก็ work อยู่ครับ ก็ ดวงชะตาของคน ประจำวันนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนตอนนี้อาจารย์ขออนุญาตจบลงแค่นี้ก่อนนะครับ ตัวเองค่ะโดยรักครับผมอาจารย์จีรพัชญหมอดีสวัสดีครับ